เราไม่รำลึกคุณสืบแบบเศร้าไง เรารำลึกแบบ สนุกสนุกพอคิดถึงแกก็ผมว่าคนหลายคน ที่สละชีวิตนะครับ ส่วนมาก ถ้าเขามีโอกาสเขียนหรืออะไรสั่งอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้เราเศร้าหรอก อยากให้เราแบบมีพลังในการ ดำรงชีวิตอยู่มากกว่า แล้วก็ชื่อแกดีนะผมว่าชื่อสืบ ชื่อดี ไม่ต้องมีชื่อเล่น บางคนก็ยังมีชื่อเล่นนะ ชื่อสืบแต่อาจจะมีชื่อเล่นแบบอีกชื่อนึงแต่นี่ไม่รู้ว่ามีชื่อเล่นหรือเปล่าหรือว่า บางคน ชื่อนัทแต่ชื่อเล่นก็นัทแต่ว่าเป็นคนละนัทกันนี้ก็มีเห็นไหม พอบอกนัทไม่ใช่ชื่อเล่นเป็นอีกนัทหนึ่งท่านชื่อจริงนัททอสันฐานชื่อเล่นจะนัททอ ทหารอย่างเงี้ยอย่างผมชื่อสุขเสือกชื่อเล่นชื่อจุ้ยอีก ถ้ามีทำไม ล่าสุดไปอีสานแล้วเดี๋ยวนี้เขาจะมีชื่อเล่นแปลกๆไปเจอน้องคนหนึ่งชื่ออะไรคะชื่ออาผมก็โอ้โห แหมทำเป็นชื่อภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วชื่อจริงชื่ออะไรอาภาพร <laughs> เราไปว่าเขาอะเราแบบ แหมชื่ออาเราก็นึกถ้าชื่อพอก็ภาษาอังกฤษอีก อาภาบอกไม่ได้ อีกคนหนึ่งอันนี้เด็กใต้ ชื่อน้องตูน เนี่ยรู้การ์ตูนใช่ไหม ไม่ อะไรตูนเหรอ สตูลครับ เคยเดินลำพัง วันนี้ยังเดินโดดเดี่ยว เคยเดินคนเดียว ตอนนั้นยังไม่หนักใจ เป็นบางนาทีอาจจะเคยคิดถึงใคร อาจมี วันไหวในบางวัน เจอเธอคราวใด ใจก็ปลิวไปสุดกู บางทีมองดูเหมือนคนไม่สร้างสรรค์ เจอเพียงคนเดียวพูดไปแล้วเหมือนแกล้งกัน จะทำให้ฉันมันแปรปรวน คิดถึงอย่างแรงไม่ได้แกล้งเพ้อ อยากบอกว่าใจฉันได้ เจอกับความเปลี่ยนแปลงคิดถึงอย่างแรงคิดถึงอย่างแรง ไม่กล้าแสดงต้องยอมแสลงลงแดง เหนื่อย ควรจะทำใจ ตอนที่ไกลกันห่าง เดินไปตามทาง เราก็คงยิ่งห่างกัน ใจยังคอยวน มันสับสนดื้อดึงดัน อย่าห้ามใจฉันคิดถึงเลย คิดถึงอย่างแรงไม่ได้แกล้งเพ้ออยากบอกว่าใจฉันได้เจอกับความเปลี่ยนแปลงคิดถึงอย่างแรงคิดถึงอย่างแรง ไม่กล้าแสดงต้องยอมแสลงลงแดงลำพัง คิดถึงอย่างแรงคิดถึงอย่างแรง คิดถึง อย่างแรง ถ้าเล่นเก่งๆจะเล่นได้เพราะกว่านี้อย่าคิดว่ากีตาร์ไอ้นี่มันแบบเล่นแล้วจะป๋องแปงนี้นะถ้าคนเล่นเก่งๆเปิดดูใน YouTube เขา อันนี้แต่อันนี้เพิ่งซื้อมาอีกถ้าลำลึกสืบ30 ปีจะแบบ จะเล่นแบบว่าเปิดหนังแล้วก็ เล่นไปเลยเมื่อกี้ตอนลองเสียงอ่ะ เขาหนังเขาเปิดอยู่มันลองเสียงผมก็ ไอ้พังจะไปลองเสียงเดี๋ยวหนังประกอบปรากฏว่ามันเข้ากับเพลงประกอบหนังเลย ไม่รู้เล่นดนตรีเป็นเปล่า อ๋อไม่น่ามันลองเสียงปุ๊บโอ้โหเป็นเพลงประกอบแล้วนี่ยังคิดอยู่ว่า เดี๋ยวชุดหน้าเดี๋ยวเอาอย่างเงี้ยทำเป็นเพลงเลย เพราะว่า ทำแล้วขายแพงก็ไม่ได้ ขายถูกก็ไม่ได้เพื่อนว่าทุกวันนี้เพื่อนว่าเอาซีดีไปแล้วแบบว่าเฮ้ยขาย100ก็พอเว้ย เพราะว่าเดี๋ยวคนไม่ซื้อทอนตังค์ยากด้วย150 120 100เลย เพื่อนว่า คุณขาย100แล้วคนอื่นเขาไง ศุ บุญเลี้ยงขาย100เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่เดือดร้อนเหรออ้าวทำไมอ่ะ บอกขายให้มันแพงๆหน่อยสัก200 300มันมีคุณค่า เองขาย200เราจะได้ขาย150 <laughs> แล้วถามว่าเราขาย100มันขาย200ลำบากผมก็เพิ่งรู้ ว่าการขายของถูกทำให้เพื่อนศิลปินเดือดร้อน จริงๆนะสำนึกนะเดี๋ยวชุดหน้าจะราคาขอขึ้นอีกนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเฉพาะแบบช่วยๆกันอย่างนี้ครับ ก็ลดได้ซื้อเยอะลดได้ นะครับ ก็ เขา คิดว่าคงสมเวลาเพราะว่า คนเนี้ยตั้งใจฟังตลอดเลย ตั้งใจฟังตลอดเลย แกยังกลับเลยอะ เพราะฉะนั้น คือไม่อยากให้ทยอยกันกลับทีละคนสองคนไงเดี๋ยวเหงากลับพร้อมๆกันแล้วออกไปเดินเมาส์เดินอะไรกัน ก็ มีอะไรไหมมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับมีหนังสือออก2 เล่ม สถานีนี้มีปัญหาสถานีนี้น่ามีคำตอบ อ่านบนรถไฟฟ้าเหมาะมาก เขาจะมีคำถามหน้าหนึ่ง อ่านไปถึงสถานีหนึ่งปุ๊บพออีกถึงสถานีหนึ่งคำตอบมันจะจบพอดี เพราะว่าเขาให้เขียน ลงบนหนังสือที่เขาแจกบนรถไฟฟ้า ก็เลยยาวไม่ได้เขียนอยู่ อันนี้สบตาบางใครสบใจบางคน พอดีมองไปไม่สบตามัน ไม่รู้จะให้ใคร มนุษย์มีหลายแบบ คนธรรมดาก็จะแบ่งเป็นคนดีกับคนไม่ดี แต่ว่าคน ที่มีปัญญาเขาแบ่งไว้ละเอียดกว่านั้น นะครับผมบอกว่า มี คนปกติเขาเรียกสามัญชน ถ้าเป็นสามานชนนี่ก็ ต่ำลงไปกว่าสามัญอีกคือสามัญนี่คือปกติเป็นคนปกติถ้าสามัญนี่ก็จะแบบไม่รับผิดชอบคิดแล้วก็ไม่ทำ งงตัวเองไม่มีตรรกะวันนี้คิดอย่างพรุ่งนี้คิดอย่าง เมื่อคืนดูรายการ SME ตีแตก มีคนหนึ่ง เปิดร้านขายอาหารเขาจะให้ผมไปเป็น กรรมการด้วยวันนี้ไม่สบายโชคดีมากเลยเห็นมันออกทีวีแล้วตาย ถ้าเราไปเราจะทำหน้าไม่รังเกียจมันยังไงวะเนี่ย มันยากผมทำหน้าแบบ ไม่ค่อยเป็นอ่ะ บางคนเป็นสามัญบางคนเป็นสามัญชน แต่ไม่ใช่ว่ามีคนแบบนี้แล้วมีคนดีนะเพราะมีแบ่งอีกเป็นปัญญาชนคือใช้ปัญญาในการดำรงชีวิต แต่มีคน อีกระดับหนึ่งเขาเรียกวิญญูชน คือไม่ได้ใช้แต่ปัญญาอย่างเดียวแต่ว่าใช้ชีวิตทั้งชีวิต ใช้ปัญญาความคิดแล้วก็เสียสละ มีคุณค่า เป็นยิ่งกว่าปัญญาชนมีวิญญูชน ที่จริงมีอีก สองสามชนแต่ว่าพอละคิดว่าผมคิดว่าจำได้แค่นี้พอละ <laughs> อีกสองชนไว้ เจอกันงานหน้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะครับ บุรุษก็เหมือนกัน อีกหน่อยคงไม่มีเสียงร้องเพลงก็เลยหัดเล่นเพลงบรรเลงไว้ คนเราต้องคิดเผื่อล่วงหน้า ถ้าเกิดเรารับงานร้องเพลงใช่ไหม มีแต่งานวันเสาร์ทั้งนั้นเลยคนติดต่อมามีงานนี้ขนาดงานนี้ก็ยังมีวันเสาร์นี่วันนี้ชนกัน2งานนะอิฐก้อน เดียว ของ TPBS อิฐก้อนแรกก็ชวนไปไม่ได้วันเสาร์เนี่ยงานเข้าตลอดเลยยิ่งวันแม่นี่10 กว่างานมา <laughs> รับไม่ได้เลยไม่รับสักงาน ตอนนี้ก็เลยมารับงานบรรยาย งานบรรยายดีเว้ยเสาร์อาทิตย์เขาไม่เอาเขาบอกต้องไปเวลาราชการเราก็ได้งานเพิ่มมาช่วงวันหยุดแทนที่จะว่าง ร้องเพลงไม่ได้ก็ ไปพูด อีกหน่อยแบบเวลาร้องเพลงเจ็บคงเจ็บคอไงเราก็หัด เพลงบรรเลงเพลงนี้ชื่อเพลงจิตวิญญาณ ขอบคุณครับ
งานอย่างนี้นะครับ ก็คงจะเชิญพี่จุ้ยมาไม่ได้เชิญพี่จุ้ยมางานสืบหลายงานแล้วเอาดินน้ำลมไฟอีกสักรอบนะปีหน้าจรัญสืบจรัญนะครับ จรัญจะสืบร่วมกันนะครับปีหน้าพี่จุ้ยโปรเจกต์มาแล้วครับเดี๋ยวน้องเปิ้ลรับงานด้วย
คน รำลึกพร้อมกัน2 คนเนาะ พี่จรัญด้วยสืบด้วยเพราะว่า1 บวก 1ไม่เท่ากับ2คนที่มีพลัง1 บวก 1จะเท่ากับ11จะมีพลังมากๆนะครับ
ขอบคุณครับพรุ่งนี้จะมี พูดคุย